สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูต้นเถาคันขาวนะ สรรพคุณดีๆนะฮะสมุนไพรข้างทางหลายคนอาจจะเคยเห็นและถางทิ้งกันเป็นประจำเลยไม่รู้ว่ามันเป็นสมุนไพรนะคุณผู้ชม ต้นเถาคันขาวจะมีอยู่สองชนิดนั่นก็คือต้นเถาคันขาวและต้นเถาคันแดงนะคุณผู้ชม จะมีอยู่สองชนิดนั่นเองนะคุณผู้ชมก็สรรพคุณเดียวกันเลยนะฮะตอนนี้เราถ่ายอยู่ข้างทางนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะต้นของเขาจะเป็นเถานะคุณผู้ชม ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งหาพบได้ตามข้างทางทั่วไปนะครับผมนี่ฮะ คนสมัยก่อนจะนิยมใช้มากเลยนะกับต้นเถาคันขาวตัวนี้นะคุณผู้ชม เขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของเขากันเลยว่าสรรพคุณของเขานั้นมีอะไรกันบ้างนะฮะท่านผู้ชม
อ่าสรรพคุณของต้นเถาคันขาวนะใช้เถาปรุงเป็นยาต้มกินนะเป็นยาแก้กระษัยเส้นช่วยฟอกโลหิตช่วยขับเสมหะช่วยขับลมแก้การฟกช้ำภายในร่างกายได้และยังช่วยทำให้เส้นเอ็นหย่อนได้อีกด้วยนะหรือใบของเขานะนำใบมาอังไฟให้พอเหี่ยวนำมาปิดฝีจะช่วยทำให้ฝีนั้นหายได้เร็วยิ่งขึ้นหรือถ้าฝีนั้นแตกก็จะช่วยดูดหนองได้เป็นอย่างดีนะฮะและทำให้ฝีนั้นหายได้เร็วยิ่งขึ้นนะหรือจะนำใบสดของเขานะนำใบสดของเถาคันขาวนะมาผสมกับเหล้าขาวและข้าวเหนียวนะนำมาตำผสมกันนะและพอกที่ฝีนะคุณผู้ชมก็จะช่วยทำให้ฝีนั้นหายได้เร็วยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชม หรือประโยชน์ของเขานะประโยชน์ของเถาคันขาวนะใช้ยอดอ่อนของเขานำมาลวกจิ้มกับน้ำพริกกินฮะอร่อยมากๆเลยนะคุณผู้ชมหลายคนอาจจะเคยกินกันแล้วนะคุณผู้ชมกับยอดอ่อนนะนี่ฮะยอดอ่อนของเขาสามารถรับประทานได้และยังเป็นสมุนไพรด้วยนะคุณผู้ชมนี่ เขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดก็ของดีอย่างนี้คนปลูกติดบ้านไว้หลายคนอาจจะเคยเห็นกันหรือถางทิ้งกันไม่รู้มันเป็นสมุนไพรนะคุณผู้ชม นี่ฮะหาพบได้ตามข้างทางหรือที่รกร้างนะท่านผู้ชมมักจะเจอต้นนี้อยู่นั่นเองฮะโดยเฉพาะคนสมัยก่อนก็จะนิยมใช้ต้นของเถาคันขาวนะในการนำมาพอกฝีนะคุณผู้ชมจะช่วยได้ นะฮะนี่ หลายๆคนนิยมรับประทานกันนะยอดอ่อนนำไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมากฝากด้วยนะผมโอเคครับ